ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กลับมาพอๆกับพ่อแต้มนี้เนาะครับเนาะ วันที่ วันพุธที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มาคุยกันก่อนหวยออกหรือว่าสรุปโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มีอยู่ทั้งเบิดสิบสองอาจารย์ นะครับ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากปูศูนย์เจ็ดนะครับ ครับนี่ครับลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะบนวิ่งลูดแปดตัวเดียวนะครับ จับคู่สองแปด สองเก้า สองสาม สามแปด สามเก้า แปดเก้าครับติดแปดก็มีสองแปด สามแปด แปดเก้านะครับเนาะ ครับ ส่วนล่างครับล่างวิ่งลูดสี่ตัวเดียวครับจับคู่หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่ หนึ่งห้า สองห้า สามห้า นะครับ ครับติดสี่ก็มีหนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่นะครับเนาะ ครับส่วนตัวกันปูไก่มาแปดแปด สี่สี่นะครับ นี่คือปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะงวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆอีก เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชนะครับ เออปูศูนย์เจ็ดปูโคราชงวดที่ผ่านมาเข้ากันทั้งสองอาจารย์นะครับเด้อที่ ครับงวดนี้ปูโคราชให้มาบนวิ่งลูดเจ็ดตัวเดียวนะครับ ครับจับคู่เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ หกเก้า หกศูนย์ หกสี่ ครับติดเจ็ดก็มีเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่นะครับเนาะ ครับส่วนล่าง วิ่งลูดเก้าตัวเดียวนะครับจับคู่หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า แปดห้า แปดหก แปดสี่ ครับติดเก้าก็มีหนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้านะครับเนาะครับตัวที่ปูบอเน้นเฮามักตัวใดเฮาก็เอา นะครับที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับอ้าวพอเตรียมกับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ ครับบนวิ่งลูดเจ็ดกับแปดนะครับ จับคู่เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ครับตัวกันก็มีเก้าสาม เก้าสี่นะครับ ตัวกันเก้าสาม เก้าสี่นะครับเด้อส่วนเลขสามตัวก็ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดสี่ครับเน้นเจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่นะครับ เอาล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งนะครับจับคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง ครับกันเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับส่วนอาจารย์เนียนให้กับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับ เอาเลขสามตัวก็ล่องล่องมึงเนาะ เอฟ ซี เนาะเพื่อเป็นจังโศกเป็นจังบุญนะครับเอาขอให้เขาปังๆอีกเด้ออาจารย์งวดนี้ ครับงวดที่ผ่านมาก็อาจารย์ให้ล่างนะครับให้ล่างก็ไปเข้าบน นะครับ ครับงวดนี้มาอีกแล้วแปดศูนย์ <laughs> ครับเอาอันนี้ก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะครับ ครับวันพุธก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะวันพุธที่สามสิบสิงหาคมหกหก ครับลาวพัฒนาปู่สมหวังครับเลขติดบนล่างนะครับเนาะ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด เก้า ครับจับคู่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม สามหนึ่ง เก้าสาม สามสี่ ศูนย์สี่ ครับปูเน้นให้ที่เก้าสาม สามสี่ ศูนย์สี่เนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวที่ปูบ่เน้นให้เฮามักเข้าเก่านะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามยังปรับไปประมาณนี้ ครับส่วนเลขสามตัวมีสี่เก้าสาม เก้าศูนย์สี่ เก้าสามสี่ เก้าสามศูนย์ เน้น สี่เก้าสามเนาะครับเนาะ ครับส่วนวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดเก้ากับสาม นะครับส่วนมากเลขวิ่งรูดปูกับบ่ใครหลุดนะครับเนาะเข้ามาตลอด ครับงวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆเด้อ เอฟ ซี จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาขอเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยนะครับ บนล่างวิ่งรูดแปดกับสี่เน้นที่สี่นะครับ ส่วนเลขคนมาจับคู่กันก็มีสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ครับจับคู่สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ครับเน้นที่สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะครับเนาะ ครับนี่คือสุดใจพารวยนะครับ เอาเตรียมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผมแคปหน้าจอ ครับผมไปต่อที่ เซียนอาร์ม นะครับ อ่าเลขวิ่งกับเขามาตลอดนะครับเด้อเซียนอาร์มแต่ว่าเลขจับคู่ก็หลุดอยู่เนาะครับเนาะ ครับงวดนี้พนไหนมาบนล่างวิ่งรูดแปดกับหนึ่งเน้นที่แปดนะครับ จับคู่เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง เจ็ดสองแปดสองเก้าสองเจ็ดสามแปดสามเก้าสาม เน้นที่แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะครับ เอามักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับ เออ กับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม เตรียมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนอาร์มเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางครับหนุ่มสวนยาง งวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์ เน้นที่ศูนย์นะครับเนาะ ครับศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ครับเน้นตัวเดียวเน้นเน้นศูนย์ห้าเนาะครับเนาะครับส่วนศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดเอามักเขาก็เอานำนะครับ เอาเตรียมขอบคุณในไลน์นะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายนะครับเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากับแปดศูนย์เข้าตรงๆนะครับเนาะ ครับงวดนี้เพิ่นให้มานะครับบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง เน้นที่ศูนย์ ครับรู้สึกว่าศูนย์นี่จะส้นกันหลายอาจารย์อยู่นะครับเด้อ ครับ ส่วนเลขเพิ่นมาจับคู่ก็มีหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ จับคู่แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ครับส่วนตัวเน้นเพิ่นกับแปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์มันออกแล้วเฮาบ่เอาก็ได้เนาะ เอฟ ซี เนาะครับตัวกันตัวรองลงมากับแปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่งนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นเน้น ศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งเนาะครับเนาะเลขวิ่งเพิ่น ครับเอางวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆเด้อ เอฟ ซี จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับขอเตรียมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดีนะครับ เซียนนาดีงวดที่ผ่านมากะ ศูนย์แปดนาะครับเนาะเพิ่นให้มาเลขออกแปดศูนย์ออกตัวกลับเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ เพิ่นให้มากะบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปดจับคู่เจ็ดสี่ แปดสี่ เจ็ดหก ห้าหก เจ็ดสาม แปดห้า หกสาม แปดหก ครับเน้นสี่หางนี่เนาะครับเนาะ เจ็ดสี่ แปดสี่ เจ็ดสาม แปดห้า นะครับ เอามักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อ เอฟ ซี กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับมีละเจ็ดกับแปดนะครับเด้อเจ็ดกับแปดอีกสองตัวหนึ่งที่นี่ส้นๆกันในไลน์นะครับ อ่ะงวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆอีกเด้ออาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะ ครับเตรียมขอขอบคุณในไลน์ นะครับขอให้สุข เข้าอีกเนาะครับเนาะ ครับจับหน้าจอครับผม ไปต่อที่พ่อแหล นอนนานะครับ พ่อแหลนอนนางวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งนะมาอีกแล้วศูนย์กับหนึ่ง ครับเน้นที่ศูนย์นะครับเนาะ ครับจับคู่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเน้นศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ครับเหลือศูนย์หกอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ สังเกตเบิ่ง นะครับเนาะมีศูนย์กับหนึ่งเจ็ดกับแปดที่ส้นกันหลายอาจารย์ นะครับอ้าวขอเตรียมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหลนอนนาเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนปาตานอ่าเซียนปาตานก็เจ็ดกับแปดอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับพอเตรียมถือโอกาสบอกไปตอนนี้น้ำเนาะครับเนาะ สีมิเน้นมีส้นกันหลายอาจารย์เจ็ดกับแปดศูนย์กับหนึ่ง นะครับ เอาเซียนปาตานงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดนะครับ จับคู่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดกันเจ็ดหนึ่งนะครับ อันเน้นส่วนตัวเด้อครับเด้อเพิ่นมักส่วนตัวเพิ่นคือเก้าเจ็ดนะครับส่วนศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเสียเฮามักเฮาก็เอานำนะครับเนาะ เอาพอเตรียมขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนปาตานนะครับเนาะ ครับคอยเข้าปังๆอีกเด้องวดนี้เซียนปาตาน เอฟ ซี จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะ <coughs> คือของพ่อแต้มนะครับ ครับลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดนะครับ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ห้าแปดเอาเด้อพ่อแต้มมันครับเอาแล้วก็ได้เด้อครับเด้อที่พ่อแต้มกาไว้สิหมายถึงบ่แม่นเลขดับเด้อครับเด้อ บ่แม่นเลขดับ นะครับ เออแต่ว่าพ่อแต้มอยากให้มันน้อยหางลงนะครับก็เลยเน้น หกกับเจ็ดนะครับ ครับพ่อแต้มจับคู่กับเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์หกแปดหกเก้าหกศูนย์นะครับ เอฟ ซี มักห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์กระจับเอาครับพ่อแต้มกะ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มหลายอยู่ว่าจับเอาในสูตรพ่อแต้มถืกอยู่ว่าซั่นงวดที่ผ่านมาแปดศูนย์ว่าซั่นครับงวดนี้ก็ขอให้โชคๆมันๆกันอีกเด้อครับเด้อ เอาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับสูตรเฮาก็ได้เบิ่งนำกันแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะครับมักชอบตัวใดเฮาก็จับเอา อ่านะครับขอให้เขาอีกงวดนี้ขอให้เขาปังๆเด้อ เอฟ ซี จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้เออเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกหลัง หวยลาวออก <laughs> นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม